เป็นทหารกองประจำการเราได้อะไรบ้างครับ
ฮะอะไรนะ
การเป็นทหารกองประจำการได้อะไรบ้างครับ
ได้ทำหน้าที่ลูกผู้ชายรับใช้ชาติ
ได้รับเงินเดือนต้อง10,000 บาทครับ
มีโอกาสเข้ารับการศึกษาเป็นนักเรียนนายสิบครับ
ได้เป็นผู้เสียสละด้วยค่ะ
ได้สิทธิรักษาพยาบาลฟรีครับ
ได้ความแข็งแกร่งด้วยค่ะ
ได้ความอดทนด้วยครับ
สุดท้ายก็ได้เพื่อนฝูงด้วยนะครับ
ต้องครับ
เป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิดนะครับ วันนี้นะครับทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ ได้มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์นะครับ ให้กับชายไทยที่มีอายุครบเกณฑ์ และอยากจะมาเป็นทหารกองประจำการนะครับ ในสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยครับ ก็สามารถมาสมัครได้ที่ฝ่ายกิจการพลเรือนของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมขอจบแต่เพียงแค่นี้ครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ขอคนละหนึ่งใจแล้วก็หนึ่งคอมเมนต์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ